นะอะข่าวต่อไปนี้ไม่ได้โดนหลอกโดนลวงไม่ได้สั่งของออนไลน์แต่ว่ามีคนมาเปลี่ยนรองเท้าให้ตลอดเวลาเลยจริงลองไปดูภาพค่ะ
อุ้ย
อืม อ่ะ อ่ะเอากับเขา
อืม
เออแบบนี้เรียกว่าขโมยได้ไหม
เราเรียกว่าสับเปลี่ยน หรือเราเรียกว่ายืมของกัน
<laughs> แลกกันอย่างเงี้ยเหรอ
แลกกันแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสังเกตเมื่อกี้วันที่เดิมวันที่เท่าไหร่นะช่วงต้นเดือนนี่กลางเดือนฮะประมาณปลายปลายเดือนคุณพี่
ใช้เบื่อละ
คุณพี่ ไม่คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรนะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้เหรอคืออ่ะใส่เบื่อแล้วเอามาเปลี่ยนเปลี่ยนสับคู่อื่นแล้วไปใส่ต่อมันก็ประหยัดดีนะจะมองไปทำเป็นเล่นไปหนึ่งตุลา
เออ อุ้ย
อ่ามาอีกแล้วคือไม่ได้ขโมยนะคะของไม่หายค่ะแต่เจ้าของเนี่ยได้ใส่รองเท้าใหม่ตลอดเวลาจะบอกใหม่ก็ไม่ได้เนาะได้ส่งรองเท้าได้ใส่รองเท้าที่ไม่ใช่รองเท้าตัวเองตลอดเวลา
อืม
เออแลกกันใส่อยู่อย่างนี้ Facebook ชื่อว่าแจ็คพุทธิพงศ์เอามาแชร์ต่อนะคะบอกได้รองเท้าตลอดเลยกลางวันกลางคืนเขาก็มานะดูแล้วเหมือนไม่ปกตินะคะ
เหรอฮะ
เหมือนไม่ปกติอ่ะเออ
อ้าวเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมพี่พี่วางรองเท้าเลยแล้วขนาดมีกล้องขนาดนี้ยังเปลี่ยนนี่สามครั้งนะฮะแปดกันยายี่สิบเจ็ดกันยาหนึ่งตุลาคม
สามครั้งละ อืม
พี่เอารองเท้าตั้งอย่างเงี้ยแล้วพี่จังการดูซิว่าคุณพี่ท่านนี้เขาจะมาไหมถ้ามาอ้าวเจอแล้วพี่เอารองเท้าผมไปทำไมเนี่ย
อ่าเหมือนแบบกาวดักหนูอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
<laughs> เออแต่นี่นี่เขาดักจริงๆเขาดักจริงๆเอาสิยังจะกล้าอยู่ไหมนี่ผูกกับเชือกเดี๋ยวพี่เขาหยิบกรรไกรมาตัดก็เอาไปได้อยู่ดีเนาะ
นี่ เออ โอ้โห
เออพี่
งั้นก็สุดๆแล้วล่ะ
<laughs> สุดจริงพิกัดแถวโรงเรียนเอกวานบริหารธุรกิจที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ
นะ
ไม่รู้ว่าปกติหรือสติไม่ดีอะนะอืม
อ่ะ ถึงขนาด เอ่อคนเจ้าของเขาสุดทนแล้วนะฮะแล้วนี่ขนาดมีกล้องนะสามครั้งนะ
<laughs> เออ
ผูกเชือกไว้กับรองเท้าซะเลยดูซิจะเอาไปอีกไหมนะ
เออ
อ้าว
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง